สวัสดีครับทุกคน โอ้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง เข้าฤดูร้อนพี่น้อง ผักหนาม นี่ เห็นบ่ ผักหนามเกาหลีพี่น้อง ยอดงามๆเลย แตกแล้ว นี่ ยอดอวบๆเลย เข้าฤดูร้อน ฝนก็สิตก ผักก็เริ่มแตกแล้ว อันนี้เป็นผักเขาดิ ผักเฒ่าแก่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ ยอดยังงามเลย นี่เบิ่ง อันนี้กำลังแตก สิแตกแล้วอันนี้ นี่ หลายอยู่เด้นี่ แต่ว่าเป็นของเพิ่น มาถ่ายให้เบิ่งซื่อ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ นี่ ยอดงาม ลวกกินกับน้ำพริกกะปิ แซ่บ นี่ มาถ่ายให้เบิ่งครับ ผักหนามเกาหลีเข้าฤดูร้อน ฤดูผักหนาม อันนี้แตกยอดออกมาเป็นหนามแล้วอันนี้ อันนี้งามเลย แวะมาทักทายทุกคนครับ สวัสดีครับ